น้องมื้อนี้พากันมาเที่ยวป่า มาหาสมุนไพร มาหาผักป่า เห็นปะ ดอกอันนี้กินได้เด้ ดอกสีม่วงงามๆ กินบ่หอมดอกแต่ว่า พอกินแล้วมันสิออกกินแบบออกหอมๆอ่ะ แต่เห็นว่าดอกลูเวนซาน ดอกลูเวนซานเยอะแยะเลย เห็นไหมเป็นทุ่งเลยนะ ทุ่งลูเวนซาน ทุ่งลูเวนซาน มื้อนี้มาเที่ยวป่าแก้เครียดแก้เหงา เห็นไหม เห็นป่ะพี่น้อง ได้เป็นกำเลย ได้เป็นช่อๆกำๆเยอะแยะ ดอกไม้ตามทุ่ง อันว่าสิทาย ว่าสิไลฟ์ในเฟซ เน็ตบ่พอ เน็ตบ่พอก็เลยต้องได้ถ่ายวิดีโอ ดูพี่น้องดอก ลูเวนซาน กำลังบาน เก็บดอกนี่ ถ้ามีดีก็ ย่า มัมมี่ มัมมี่ยักเกียกไรได้ลูกบักอันตัวเห็บมันที่กัดเอาเด้ อันอยู่นี่ก็มีบักเห็บเด้ มีบักเห็บมันตัวเห็บอะ ตัวเห็บ เห็บ หลายหลายเด้หนาฮ้อน มากที่จะเอา ที่มกเก็บซอยมาม่าในที่หรอคุณข้างหลังนั่นเห็นปะ เห็นปะ พูนก่อนหนึ่งถ้ามีไปเก็บกอพุ่นพุ่นพุ่นเห็นปะน่ะ เยอะแยะเลยอ่ะ ที่มกเก็บมา
Kann man das essen, ne?
อย่าคลา
Darf ich eins probieren?
ปอเปียะหาย ต้อง แกลนเซบึมดอกอันนี้ก็กินได้เด้ ดอก แกลนเซบึมเชียน
Die dumm auf die Schwanz.
Ja, das ja hake. Vorsicht, aber Brennnessel. Du musst Kinder auch aufpassen, okay? ลองเก็บผักนี่ พอแล้วบ้างบ้าง ผักเสียน เขาว่ามันคือผักเสียนอ่ะพี่น้อง มันซื้อไอ้ภาษาเยอรมันมันซื้อ Knoblauch เค ผักกระเทียม ผักกระเทียมเขาว่านั่น เดี๋ยวกันนะเด็ดยากมันหยาบ แต่ว่าเอาไปคั่นส้มแล้วมันสิคือผักเสียน เขาก็เลยพากันเอิ่นผักเสียน เห็นปะ เยอะแยะเลยพี่น้องเนี่ย เก็บผักเสียน แต่ว่ามันมีอัน ต้นอันนี้เด้ ต้นตำแยเด้ มัน ตอดมือเด้พี่น้องต้นตำแย ตำแยก็มีนะ ตำแยฝรั่ง แต่มันตอดมือเอาเห็นปะ เนี่ยเดี๋ยวจะสีเบิ่ง นี่ต้นตำแยฝรั่งนี่ว่าอยากจับยานมันกัดมือเอา เนี่ยต้นตำแยฝรั่ง ถ้าจับแล้ว เดี๋ยวขาขนบเหล่าเกลาโอเค ไปนาเสร็จขับปุด สิลองจับอันนี้ให้เบิ่ง
Ja.
ไอ้ยานมันกัดมือป่าวะ แปลนนี่สิ จับอัน แปลน
Meinst du?
นายเดนนี่แปลนแต่ว่าอย่าจับอันแปลนนี่สิทั้งนี้ต้นแปลนนี่สิ มันอ่อนอยู่ เอาใส่ถุงที่มอ โอ้ยหนาว หนาวอยู่เด้นี่ต้นอันตำแย ต้นตำแยฝรั่ง แปลนนี่สิ มันตอดมือเด้นี่พี่น้องแต่ว่ามือนี่อันเขาจับมันคือบ่ตอดมือนี่ เขาจับอัน จับการมัน
Doch.
เดี๋ยวเก็บผักกันนะพี่น้องเห็นปะ เริ่มออกดอกแล้วมันออกตะโดนแล้วเด้ มันเริ่มออกตะโดนเติบแล้วเขาเห็นประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์นั่นแหละเขาก็ได้มาเก็บเขาก็บ้าง เอามาบัดนี้มันออกดอกแล้ว ถ้าเกิดปล่อยไว้โดนก็นี่เป็นเดือนเป็นอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ มันก็สิดอกแก่ละ ดอกแก่มันก็จะกินบ่แซ่บ
Ich habe keine Verbindung.
ดอกแก่มันกินบ่แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเขา